สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ใหม่สูงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็กลับมาทำคลิปอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะพาพี่ทุกคนไปชมน้องไก่บ้านน้องหอมอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็พาผู้บ่าวตัวน้อยมาออกช่องด้วยนะคะเอ่อแกก็ยังงงๆอยู่นะคะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ มองซ้ายมองขวานะคะ ก็อันนี้จะเป็นหลานตัวเล็กนะคะ ไม่ใช่ลูกนะคะ ที่หายไปนานเดี๋ยวหลายคนอาจจะคิดน้องหอมไป เอ่อคลอดลูกมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้จะเป็นหลานชายตัวเล็กนะคะ อายุประมาณหนึ่งขวบกว่าเองนะคะ ก็มาเที่ยวหาที่บ้านนะคะ มาดูน้องไก่นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องหอมจะมาเลี้ยงข้าวไก่อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับอัปเดตน้องไก่นะคะ เพราะว่าที่ห่างหายไปไหนนานนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนก็คือยังอยู่บ้านเลี้ยงไก่เหมือนเดิมนะคะ ก็ทำอาชีพเดิมๆอยู่บ้านนี่แหละนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เป็นเวลาช่วงยามเย็นนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะมาเลี้ยงข้าวน้องไก่กันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู เดี๋ยวตอนนี้น้องหอมจะไปตักตักข้าวไก่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำมาเลี้ยงไก่นั่นเองนะคะ ข้าวไก่นะคะ ในการเลี้ยงไก่ของบ้านน้องหอมนะคะ ก็คือจะ เอ่อผสมกับน้ำแล้วก็เขาเรียกอะไรอะแกบนะคะ เพื่อที่จะมาเลี้ยงไก่นะคะ คือบอกเลยว่าอาหารไก่ของน้องหอมนะคะ เลี้ยงเหมือนข้าวหมูเลยนะคะ หมูเลี้ยงยังไงก็เหมือนเลี้ยงไก่แบบนั้นเลยนะคะ อย่างแรกต้องใส่ถุงมือด้วย เพราะว่าข้าวของไก่มันเหม็น <laughs> นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ ไก่นะคะ ที่น้องหอมไปซื้อจากเชียงตุงมานะคะ ก็เติบโตแล้วนะคะ ก็บอกเลยว่าเรื่องไก่เชียงตุงนะคะ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปเลี้ยงข้าวไก่กันนะคะ ก็วันละสิบขันถึงสิบสองขันเนาะ อันนี้จะเป็นขันน้ำนมนะคะ ก็จะเลี้ยงตามขันนี้เลย ตอนนี้ไปกี่ขันแล้ว <laughs> สี่ห้าหรือเปล่า อ่ะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองขันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ น้องไก่เริ่มเติบโตแล้วนะคะ อันนี้แหละดู ไก่ที่ซื้อจากเชียงตุงมานะคะ ไก่จะตัวเตี้ยๆ แล้วก็ตัวเล็กมากนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยใหญ่เลยนะคะ และอันนี้จะเป็นโปรตีนของน้องไก่นะคะ ก็เห็นจากการเลี้ยงไก่ของพี่ๆคนไทยนะคะ ก็เลยเลียนแบบในการเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ อืม โปรตีนทำให้น้องไก่อ้วนนะคะ แต่บอกเลยว่าไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะคะ หรือว่าเราต้องใช้เวลานานๆก่อนนะคะ ถึงจะเห็นผลเนาะ อ่ะ มามามา นี่นะคะ มันจะมีข้าวสารนะคะ มีข้าวสารแล้วก็รำข้าวนะคะ รำข้าวหรือว่าแกลบนั่นแหละเนาะ แล้วก็อาหารนิดนึงนะคะ ในการผสมแล้วก็เลี้ยงน้องไก่แต่ละมื้อนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไก่ที่ซื้อจากเชียงตุงมานะคะ ตอนแรกๆน้องหอมเคยถ่ายทำให้พี่ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ น้องไก่ก็ซื้อซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะคะ ซื้อไก่ตัวอ่อนมานะคะ ตัวละสามสิบบาทนะคะ แล้วก็ อ่าหลังจากที่ซื้อมาเลี้ยงสักแป๊บหนึ่งนะคะ น้องไก่ก็ตายไปเยอะมาก ตายไปเป็นครึ่งเลยนะคะ และทุกวันนี้ก็ยังทยอยตายอยู่นะคะ แล้วก็คือบอกเลยว่าน่าจะขาดทุนมากๆเลย เพราะว่าปกติก็ไม่เคยซื้อไก่ที่ไหนนะคะ มาเลี้ยงส่วนใหญ่ก็คือจะให้ไข่เองนะคะ แล้วก็ฟักเองไก่ธรรมชาติที่บ้านน้องหอมเองนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ไปซื้อไก่เชียงตุงมานะคะ ไก่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วก็ไก่ก็จะโตช้ายังไงยังไงไม่รู้นะคะ แล้วก็มันจะตาย เยอะมากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งไก่ก็คือในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ไก่ก็คือจะทยอยตายนะคะ เป็นลวกเป็นโรคนะคะ ตาบวม ปากบวม หรืออะไรพวกนี้ตายบ่อยมากนะคะ ก็จนไม่รู้จะ วิธีแก้ยังไงเลยนะคะ ก็คือมีพี่ๆหลายคน คนไทยก็ยังถามเข้ามาว่า อ่า ยังไงถ่ายทำวิธีรักษาน้องไก่ให้ดูหน่อย คือไม่ได้ถ่ายให้ชมเลย เพราะน้องหอมเองก็ไม่รู้วิธีรักษาเหมือนกันนะคะ ทุกวันนี้ก็ไก่ก็ยังทยอยตายอยู่เรื่อยๆนะคะ มา เดี๋ยวตอนนี้จะไปเลี้ยงข้าวน้องไก่กันก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะคะ ตอนนี้ดู ผ่านไปน่าจะ สองเดือน สามเดือนแล้วหรือเปล่านะคะ ไก่ยังตัวเล็กอยู่เลย มันหิว นี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบตัว อุ้ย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  ตายไปเยอะมาก และนี่ก็คือรวมรวมไก่ที่บ้านด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะไก่ที่ซื้อจากเชียงตุงมานะคะ ดูมันหิว โอ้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  ดู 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 ให้อาหารก็คือต้องแบ่งแยกให้เอ่อทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ถ้าให้รวมๆกันที่เดียวนะคะ มันไม่ได้นะคะ มันแย่งกันกินนะคะ มันอึดอัด นี่แหละชีวิตแต่ละวัน เลี้ยงข้าวไก่นะคะ วันละสามมื้อเลยนะคะ <coughs> ดู สภาพน้องไก่นะคะ อันนี้คือจะเป็น เออ ไก่อืมเดี๋ยวก่อน อันนี้คือจะเป็นไก่ที่บ้านน้องหอมที่เราเลี้ยงเองนะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นไก่ที่ซื้อจากเชียงตุงมาดู ไม่สวยเลย แตกต่างกันมาก ไก่เชียงตุงนะคะ จะออกสภาพนะคะ ลักษณะของตัวไก่ก็จะเตี้ยๆ ไก่ของบ้านเราก็จะสูงๆยาวๆนะคะ ลำตัวก็จะยาวๆ แต่ไก่เชียงตุงนี่คือเตี้ยมากนะคะ ก็นี่แหละประสบการณ์เนาะ ถ้าเราไม่ลอง หาซื้อไก่ที่อื่นมาเลี้ยงดูเราก็จะไม่รู้ว่า เออมันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ประสบการณ์จากการซื้อไก่เชียงตุงมารู้สึกว่าไม่ผ่านเลยนะคะ แล้วก็ทุนในการเลี้ยงไก่นะคะ ซื้อจากเชียงตุงมาขายเนาะก็คือทุนหมดไปเยอะมากนะคะ ก็ตายตายไป เยอะมาก รู้สึกว่าน่าจะขาดทุนอย่างมากเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ไก่ที่บ้านน้องหอม โอ้น้ำหมด ไก่ที่บ้านน้องหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่ไก่ที่เลี้ยงอยู่ทุกวันนะคะ ก็ไข่เองฟักเองนะคะ นี่ลูกไก่ก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ให้วัคซีนเลยนะคะ ไก่ยังเล็กอยู่ เพราะว่าอันนี้เพิ่งฟักได้แค่ไม่กี่วัน อุ้ย ดู ตัวโอ้ย มีตัวหนึ่งตายแล้วโอ้ยยังไม่ตาย ยังไม่ตาย แต่มันเป็นอะไรไม่รู้แทบไม่ขยับเลยนะคะนี่ เพราะมันเพิ่งฟักได้น่าจะไม่ถึงเจ็ดวันนะคะ ยังไม่ถึงเจ็ดวัน มันยังไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจะโดนตัวใหญ่กัดหรือเปล่า จิกหรือเปล่านะคะ มันสั่นๆอ่ะ ก็ให้อาหารแล้วก็ให้น้ำนะคะ ให้อาหารล้วนๆเลย ถ้าเป็นไก่เล็กๆแบบนี้นะคะ ให้อาหารอย่างเดียว แล้วก็จะมีในเล้าตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ที่บ้านน้องหอมที่เราเลี้ยงไว้เองนะคะ ไม่ได้ซื้อมานะคะ โอ้ อันนี้ก็อาหารหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็มีประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบตัวนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งไซส์นะคะ ที่มันเอ่อฟักเองนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นไก่บ้านน้องหอมหมดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเติมอาหารให้ ตอนนี้เรามาให้พี่ๆทุกคนดูไก่บ้านน้องหอมกันก่อนแล้วกัน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเล้านะคะ อึ๊บ นี่ อ่ะ มาดูในเล้านี้ อันนี้ก็คือให้วัคซีนเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่บ้านน้องหอมนะคะ ไข่เอง ฟักเองนะคะ แล้วก็จะให้แม่ไก่นะคะ อยู่ร่วมด้วยแค่หนึ่งตัวนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นให้แก่ลูกไก่นั่นเองนะคะ และไก่นี้นะคะ ก็จะประมาณ เอ่อ น่าจะสิบกว่าวันได้นะคะ ไก่ตรงนี้นะคะ ให้วัคซีนเรียบร้อย นะคะ ก็ยังมีอีกนะคะ ยังไม่หมด ยังมีอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนที่ติดตามน้องหอมอาจจะรู้นะคะ สถานที่หนึ่งที่เป็นที่มีคนมาขโมยไก่นะคะ แต่นี่คือจะเป็นไก่หน้าบ้านเท่านั้นเองนะคะ นี่แหละนะคะ ดูไก่เชียงตุงนะคะ ผ่านมาสองเดือนสามเดือน บางตัวยังแค่นี้อยู่เลยดู ลักษณะแบบนี้มันจะโตได้ไหมนะคะ ดู ดูทั้งขน ดูทั้งตัวมันบอกเลยว่าไม่สวยมากๆเลย แล้วก็ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่โตง่ายๆเลยนะคะ ไก่ที่นำมาจากเชียงตุง บางตัวก็ตัวใหญ่มาก บางตัวก็คือแทบไม่โตเลยนะคะ เนี่ย อย่างเช่นพวกนี้ก็โตอยู่ แต่ลักษณะของมันคือคล้ายๆนกเลยนะคะ ดู มัน มันเหมือนนกอ่ะ ดูรูปร่างของมันคล้ายๆนกอ่ะนะคะ เตี้ยๆ ดำๆ ดู เนี่ยดู อันนี้ก็เตี้ยๆเนี่ย ดูท่าทางแล้วเหมือนไก่จะไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่เลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ ไก่ที่เพิ่งฟักใหม่ๆ ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็จะให้อาหารล้วนๆเลยค่ะ อ่ะ ในเล้านี้ก็ยังให้อาหารล้วนๆนะคะ เพราะว่ายังตัวเล็กอยู่ ถ้าตอนที่มันยังเล็กอยู่นะคะ เราก็จะเน้นให้อาหารอย่างเดียวเลย ถ้ามันโตหน่อยนะคะ เราก็จะให้รวมถึงข้าวสารแล้วก็แกลบด้วยนะคะ เราก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติไปเลยนะคะ ถ้ามันโตนะคะ เราก็แทบจะไม่ได้ให้กินอาหารเลยนะคะ อืม อันนี้เราก็จะให้มันกิน ให้มันได้กินแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เราก็จะห้อยแบบนี้ ถ้ามันหมดเราก็เติมเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเปิดไฟ อันนี้จะเป็นไฟไล่ยุงนะคะ ถ้ากลางคืนไฟมันก็จะออกเองอัตโนมัติเลยนะคะ โอเค นี่แหละชีวิตแต่ละวัน <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงไก่ ไก่นี่คือไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ ถ้ารวมๆทั้งหมดนะคะ น้องไก่ก็น่าจะมี เอ่อ ประมาณ สองร้อย สองร้อยกว่าตัวน่าจะได้อยู่เนาะ เพราะว่ารวมถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะคะ เยอะ <laughs> นี่แหละชีวิตแต่ละวันเลี้ยงข้าวน้องไก่วันละสามมื้อนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาให้ไก่ข้าวไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ นี่คือทุกตัวที่เห็นอยู่ตรงนี้คือจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของไก่นะคะ ก็มีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะคะ ทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์นะคะ ถ้าเป็นลูกไก่ถ้ามันแตกมาเราก็จะไว้อีกที่หนึ่งนะคะเฮ้ยยังอ่ะ ดูหน้าเหมือนจะร้องไห้เลยเฮ้ยยังอ่ะ อืม อ่ะ อ่ะ แล้วตอนนี้นะคะ น้องหอมจะพาพี่ทุกคนมาดูน้องไก่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ อ่า ตรงนี้จะเป็นไก่ตัวใหญ่เลยนะคะ ก็อีกวันสองวันนี้เราจะเอาออกขายแล้วนั่นเองนะคะ นี่ ใกล้จะเอาขายได้แล้วนะคะ จะได้เงินอีกแล้ว <laughs> อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นไก่ตัวใหญ่เลยนะคะ อุ้ย <laughs> นี่จะเป็นไก่ชุดใหญ่เลยนะคะ ดู อันนี้อยู่อีกที่หนึ่งต่างหาก มันก็จะกลัวๆนะคะ อื้อหือ มันกลัวน้องคำพอง มันกลัวน้องคำพองนะคะ เนี่ยเราเลี้ยงเหมือนข้าวหมูเลยนะคะ ดู อีกวันสองวันเราก็จะเอาขายแล้วนะคะ ไก่แต่ละตัวนะคะ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ สองถึงสามขีดนะคะ ประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ ถ้าเราออกขาย ถ้ามันตัวใหญ่เกินไปก็พ่อค้าแม่ค้าเขาจะไม่รับซื้อกันนั่นเองนะคะ ก็ส่วนใหญ่นะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะคะ ก็สอบถามน้องหอมเข้ามาว่าสนใจอยากซื้อไก่นะคะ อยากได้ไก่บ้านน้องหอมนะคะ บอกเลยว่าถ้าส่งทางฝั่งไทยนะคะ น้องหอมเองส่งไม่เป็นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นขายนะคะ ในท่าเดื่อนะคะ หรือแถวบ้านน้องหอมนะคะ แล้วก็ส่งถึง ตลาดในท่าขี้เหล็กเท่านั้นเองนะคะในเฉพาะทางฝั่งบ้านน้องหอมเองนะคะถ้าต้องข้ามด่านส่งทางฝั่งไทยเลยน้องหอมส่งไม่เป็นนะคะก็เลยไม่ค่อยได้ขายนะคะทางฝั่งไทยนะคะก็มีพี่ๆขอซื้อเข้ามาอยู่แหละแต่ว่าจะขายส่งยังไงส่งไม่เป็นนะคะก็ส่วนใหญ่จะส่งในตลาดบ้านเรานั่นแหละนะคะนี่ก็แต่ละตัวก็ประมาณนี้แล้วนะคะอีกวันสองวันเราก็จะได้ขายกันแล้วนะคะนี่เออซูมให้ดูหน่อยน้องหอมพองไก่ตัวสีเหลืองๆสองตัวนี้นะคะจะเป็นไก่ตัวผู้นะคะจะเป็นไก่ที่สั่งมาจากเชียงตุงนะคะอันนี้ ถ้า มันตัวใหญ่เลยมันก็ใหญ่อยู่นะคะแต่ว่าที่หน้าบ้านนะคะมันไม่ใหญ่เลยก็แปลกอยู่เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่ตัวใหญ่เลยทั้งๆที่เราเอามาวันเดียวกันนะคะมันแตกวันเดียวกันนะคะแต่ทำไมมันแปลกจังนะคะก็อย่างอย่างตัวเนี้ยสามารถขายได้แล้วแต่หน้าบ้านบางตัวยังเล็กอยู่แค่นี้อยู่เลยนะคะก็คือจนหมดวิธีนะคะในการ รักษานะคะว่าจะทำยังไงถึงให้มันหายนะคะหรือว่าให้มันโตไวนะคะโปรตีนหรือพวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้ก็ซื้อมาเลี้ยงหมดแล้วนะคะแต่มันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อ่ะประมาณนี้แหละน้องไก่น่าจะกลัวนะคะยังมีอีกสองถาดนะคะที่เราเลี้ยงอาหารน้องไก่เดี๋ยวเขาก็คงจะมากินกันเองแหละนะคะมาเดี๋ยวเรากลับไปหน้าบ้านกัน ไปดูหลานก่อนไม่รู้จะเป็นยังไงร้องไห้หรือเปล่าเพราะตอนนี้เรามาเลี้ยงข้าวไก่นะคะแกอยู่หน้าบ้านคนเดียวนะคะไป ตอนนี้นะคะน้องหอมเองก็เลี้ยงข้าวไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกๆวันจะเลี้ยงข้าวน้องไก่นะคะก็เป็นประมาณเวลาสี่โมงครึ่งนะคะตัวช่วงยามเย็นนั่นเองนะคะก็หลังจากที่เลี้ยงข้าวเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ <laughs> สภาพก็คือไม่เหลือเลยนะคะไก่ที่บ้านอยู่ทุกวันนี้นะคะก็ถ้าหลายๆคนชอบถามมานะคะน้องหอมก็นับไม่ถ้วนเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยนับเลี้ยงก็คือเลี้ยงไปวันๆเลยนะคะแต่ถ้าลองกะกะดูนะก็คือน่าจะสองร้อย สามร้อย น่าจะมีอยู่นะคะรวมถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะก็ประมาณนี้แหละนะคะหลังจากที่น้องหอมเองห่างหายในคลิปนะคะที่จึงมาอัปเดตเรื่องของน้องไก่ให้พี่ทุกคนได้ชมกันนะคะก็ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะก็อยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะคะแต่ว่าถ้าสอบถามเรื่องไก่นี่คืออาจจะไม่ค่อยตอบไม่ค่อยได้เพราะว่า น้องหอมไม่รู้วิธีในการรักษานะคะแต่ว่าเรื่องของค้าขายราคาหรืออะไรพวกนี้สามารถสอบถามได้นะคะก็เชื่อว่าแต่ละที่นะคะราคาหรืออะไรอาจจะไม่เหมือนกันนะคะน่าจะแตกต่างกันอยู่แล้วอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะวันนี้ก็ทำคลิปออกมาเพื่อมาอัปเดตน้องไก่ที่บ้านให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะคะหลังจากที่น้องหอมหายไปทำอะไรก็คืออยู่บ้านเลี้ยงไก่นี่แหละนะคะอ่าประมาณนี้นะคะก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะในการอ่าเป็นกำลังใจให้น้องน้องหอมนะคะในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะก็อย่าลืมส่งกำลังใจมากันเยอะๆนะคะแล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย